สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเอ่อทำการนะครับเช็คในส่วนของอ่าเซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิน้ำมัน ดีเซลนะครับผม อ่าซึ่งอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมได้ทำการถอดออกแล้วนะครับผม อ่า ผมได้ทำการถอดปลั๊กออกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับทีนี้ผมชี้นะครับผมอ่าตัวนั้นนะครับผม จะเป็น เซ็นเซอร์อ่าในส่วนของ วัด อุณหภูมิน้ำมันดีเซลนะครับผมข้างๆปั๊ม common rail นะครับผมหรือข้างๆฝั่งตรงข้าม เอส ซี วี valve นะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะทำการถอดนะครับแล้วก็จะไปสตาร์ทรถดูนะครับว่า อาการรถนะครับมันจะเป็นยังไงมันจะเคกมันจะล็อกรอบไหมนะครับก็มาดูกันเลยนะครับผม มันจะอยู่ค้างในๆนะครับมันจะอยู่ลึกๆหน่อยนะครับผม อ่ามันต้อง มัน ถ้าถอดนะครับมันก็จะยากนะครับมันจะอยู่ลึกนะครับมันจะอยู่ติด กับ เสื้อสูบเลยนะครับผม อ่ามันจะอยู่ข้างในๆนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะมาดูนะครับว่า ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียนะครับรถจะมีอาการเป็นยังไงจะเคกจะสตาร์ทติดจะลากยาวอะไรยังไงไหมนะครับมาดูกันนะครับผม อันนี้ก็จะให้ดูมุมกว้างนะครับอ่าตรงนี้จะเป็น คอมแมนะครับผมอ่าตรงนั้นจะเป็น อ่าปั๊ม common rail นะครับแล้วก็ลงไปข้างในฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ อ่า เซ็นเซอร์อุณหภูมิ น้ำมันดีเซลนะครับผมส่วนลงมาตรงนี้ก็จะเป็น เอส วี valve นะครับอ่านี่ที่มันที่มันอยู่นี่ครับนี่นะครับใต้ ใต้น้ำมันไหลกลับนะครับใต้ เอ่อท่อน้ำมันไหลกลับนะครับตรงนี้มันจะอยู่ใต้จะเป็น เอส วี นะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันแหละครับมองไปยังไงก็เห็นนะครับผมทีนี้ผมก็จะมาทำการสตาร์ทดูนะครับว่า ในส่วนของ ถ้าเซ็นเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิน้ำมันดีเซลเสียนะครับรถจะมีอาการเป็นยังไงมาดูกันนะครับ จากนั้นนะครับก็มาสตาร์ทกันเลยนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ไฟลุกเครื่องก็โชว์แล้วนะครับผมอ่าเนื่องจากว่าถอดสายออกนะครับผม ไฟลุกเครื่องก็ต้องโชว์เป็นเรื่องปกตินะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเช็คนะครับโดยใช้ Smart Gauge นะครับผมอ่าโดยผมจะใช้ Smart Gauge รุ่นนี้นะครับผม อ่า ก็เป็นรุ่นที่ใช้ได้ในรุ่น ISUZU D-MAX นะครับปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับหรือว่าศูนย์เจ็ดก็อาจจะใช้ได้นะครับผม อ่าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดก็อาจจะใช้ได้นะครับผม อ่าทีนี้นะครับผมก็จะทำการเช็คดูนะครับว่า อ่า ว่ามัน ฟ้องโค้ดอะไรนะครับผม ส่วนเซ็นเซอร์แรงดันรางนะครับ จะเป็น ซี อาร์ พี นะครับผมอ่าตอนนี้เซ็นเซอร์แรงดันรางก็ถือว่าปกตินะครับยี่สิบเก้า สามสิบนะครับผม ทีนี้ผมก็จะไปดูโค้ดนะครับผมอ่าจะมาดูโค้ดเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ มีฟ้องโค้ดมาหนึ่งตัวนะครับก็คือ พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับผม อ่า พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ก็คือ อ่า เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันดีเซลนะครับผมในรุ่น ISUZU D-MAX นะครับปี ศูนย์ห้าศูนย์หก หรือว่าเชฟนะครับผม อ่าก็จะขึ้นโค้ดนี้นะครับผมเนี่ยโค้ดนี้อ่า ทีนี้นะครับผมจะเร่งดูนะครับว่าจะล็อกรอบไหม มาดูนะครับนี่ ล็อกรอบนะครับผม ล็อกรอบนะครับผม อ่า เซนอ่าเซนเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันดีเซลเสียนะครับ อ่ารถจะ มีอาการล็อกรอบนะครับผม มีอาการล็อกรอบนะครับเหยียบได้แค่ สองพัน สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับผมรอบนะครับผม อ่าทีนี้ก็จะไปทำการเสียบนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะมาทำการเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้นะครับผมก็ได้ทำการ เสียบเข้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะมา ทำการสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า โค้ด โชว์ไหมนะครับแล้วก็ ไฟลุกเครื่องโชว์หรือเปล่ามาดูกันนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ได้ทำการเสียบสาย ปลั๊กนะครับ อของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันดีเซลแล้วนะครับผมจากนั้นก็ มาทำการสตาร์ทดูนะครับผม ก็ มาทำการสตาร์ทดูนะครับก็ปรากฏว่ายังมีโค้ดเออยังมีไฟลุกเครื่องโชว์อยู่นะครับ อ่าไฟลุกเครื่องโชว์นะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะมาทำการ อ่า สแกสแกนนะครับดู อ่าสแกนดูนะครับ ภาพอาจจะเบลอนิดนึงนะครับผม อ่า จะดูว่าอ่า พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับผม ทีนี้ก็จะมาทำการเคลียร์นะครับผม อ่าเคลียร์แล้วนะครับผม ยังไม่หายนะครับผม อ่าเคลียร์แล้วยังไม่หายนะครับ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เช็คโค้ดนะครับ ยังมีค้างอยู่นะครับยังค้างอยู่นะครับผมลบไม่ได้นะครับ งานเข้าแล้วนะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวมาเคลียร์อีกทีหนึ่งนะครับ เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ายังไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้ก็ต้อง แก้ไขนะครับผมอ่าเนี่ย ยัง ค้างอยู่นะครับผมเมื่อกี้ก็เสียบแล้วนะครับผม ครับก็ยัง ก็ยังอันนี้อยู่นะครับผมอ่ายังยังค้างอยู่นะครับยังลบลบไม่ได้นะครับเสียบแล้วลบไม่ได้นะครับผม สงสัยจะเสียจริงๆนะครับผม <laughs> ครับเดี๋ยวขอแก้ไขก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ทำการนะครับถอดปลั๊กนะครับ เอ่อเซ็นเซอร์ ไอ เซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิน้ำมันดีเซลนะครับผมออกนะครับผมปรากฏว่านะครับ รถมีอาการเคกนะครับรอบๆนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็ได้ทำการเสียบเข้าไปคืนนะครับผมก็ปรากฏว่านะครับ อ่า มันยัง ค้างอยู่นะครับผมอ่ามีโค้ดค้างอยู่นะครับไฟลุกเครื่องก็โชว์นะครับผมและก็ เสียงเครื่องก็เคกนะครับผมอ่าทีนี้ผมก็ได้ทำการดับเครื่องนะครับผม แล้วก็ไปทำการนะครับ อ่า อ๋อขออภัยนะครับผมยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับก็คือผมยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมอ่าเครื่องมันก็ยังเคกไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าทีนี้นะครับผมก็ได้ทำการไปถอดปลั๊ก หัวฉีดออกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมแล้วก็ ปลั๊ก เซนเซอร์นะครับแรงดันรางออกนะครับผมอ่าทีนี้นะครับผมก็ถอดปลั๊กเซนเซอร์อ่า แอร์โฟร์ ออกนะครับผม ทีนี้ผมก็ไปถอดปลั๊กอ่า ปีก ลิ้นปีกผีเสื้อออกนะครับผมอ่าทีนี้ ไฟมันก็ยังโชว์อยู่นะครับอ่ามันก็ยังเคกอยู่นะครับอ่า ทีนี้ผมก็ ดับเครื่องนะครับผมอ่าดับเครื่อง ทีนี้ บิดกุญแจนะครับปรากฏว่า ไฟรูปเครื่องหายนะครับผมอ่าไฟรูปเครื่องหายนะครับเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มาทำการสตาร์ทนะครับก็ปรากฏว่าเสียงเครื่องไม่มีเคกนะครับผมอ่าเสียงเครื่องปกติแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม โล่งอกไปทีนะครับโล่งอกไปทีนะครับเมื่อกี้เสียงเครื่องเคก <laughs> ครับอาจก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับแต่ก็แก้ไขได้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะทำการเช็คดูนะครับว่า มีโค้ด ค้างอยู่ไหมนะครับผม ปรากฏว่ามีนะครับผมทีนี้จะมาดู พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับก็ทำการ เคลียร์นะครับมาข้อสองนะครับเคลียร์ ดี ที ซี จัดไป มาดูจะหายไหม อ่าทีนี้มาเช็คดูนะครับผม แชะ เรียบร้อยนะครับอ่าไม่มีโค้ดแล้วนะครับผม อ่าศูนย์ ดี ที ซี แล้วนะครับ อ่าศูนย์ ดี ที ซี แล้วนะครับผม นี่นะครับก็คือนะครับอ่าเซนเซอร์นะครับ อันนี้ smart gauge นะครับผมก็ควรมีติดรถนะครับผม ใครที่ใช้รุ่น ISUZU นะครับผมแนะนำให้ อย่างน้อยนะครับต้องมี smart gauge ตัวนี้ไว้ติดรถนะครับยามฉุกเฉินนะครับจะได้ทำการ สแกนดูนะครับผมสแกนดูด้วยตัวเองนะครับไม่ยากนะครับผม เวลาเราเสียบเข้าไปพอร์ต โอ บี ดี ทู นะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็แค่กดตรงกลางตรงนี้นะครับผมตรงกลาง มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม เมื่อกดตรงกลางขึ้นมาหน้านี้นะครับก็กดตรงกลางนะครับก็คือ enter นะครับผมอ่า ตรงกลางก็คือปุ่ม enter นะครับ ก็คือตกลงนะครับปุ่มนี้นะครับผม อ่าเวลาเราจะเลื่อนดูนะครับก็เลื่อนบนนะครับอ่าเลื่อนดูเลื่อนดูข้างบนล่างนี่อ่านี่ก็เลื่อนขึ้นบนอันนี้ก็เลื่อนลงล่างนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับผม smart gauge ตรงนี้นะครับผม ดีนะครับผมดีมากนะครับสแกนโค้ดลบโค้ดอะไรได้หมดนะครับผม ราคา ก็ตามใน Shopee Lazada นะครับก็มีนะครับผม อ่าทีนี้นะครับก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะทำนะครับขึ้นเพื่อให้คนที่มีรถนะครับอ่า ให้สังเกตรถเองนะครับ ว่ามีอาการเครื่องเคกล็อกรอบนะครับ มันเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับผม ซึ่งนะครับตอนนั้นนะครับผมก็ได้ทำการเช็คมาเซ็นเซอร์หลายตัวแล้วนะครับผมอ่าก็เกือบจะครบแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็มีเวลานะครับได้ทำคลิปออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีรถนะครับที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลนะครับ ได้ชมกันนะครับว่าอ่าถ้าเซ็นเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิน้ำมันดีเซลเสียนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือมีอาการเคกดังมากแล้วครับ และก็ล็อกรอบด้วยนะครับผมเนี่ยอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่า ส่วนนะครับอ่า ถ้าเราจะเช็คยังไงนะครับ ให้ดูให้รู้ว่านะครับเซ็นเซอร์ว่าเสียไม่เสียยังไง เดี๋ยวผมจะนะครับหาวิธีการเช็คนะครับมาให้นะครับพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ วิธีการเช็คนะครับ ว่าเช็คยังไงนะครับผมส่วน คลิปนี้นะครับก็ ต้องขอ จบการนะครับ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ